มันก็หาอยู่เรื่อย
อืม แกงหน่อไม้ตอนเที่ยงแซ่บๆเด้อจ้า
อืม
ใส่เห็ดเข็มจ้า
ๆมันก็ไม่ความหวานเลย
สบายดีเด้อพี่น้องจ้าสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่สองบ่าวแป๊บสาวันคือเก่าเด้อพี่น้อง สบายดีตอนเที่ยงเด้อจ้า เที่ยงนี้อาหารเราก็มีแกงหน่อไม้พี่น้อง ไปหากับเอื้อร้อยมื้อเช้านี่แหละ
ได้ร้อยเลยค่ะ
เอื้อร้อยเราไม่กิน พอมื้อก่อนนะป้าก็ไปหา ได้อยู่ถ้วยหนึ่ง
สรุปแกงหน้ำไม้บ่
เขียนในขัววันเนี่ย
ไม่สวยหรอกเป็นรสดีมาแล้ว
แต่ว่าสิเห็นแต่เท่านี้นะ เอาจะเอาถ้วย ใส่อันนั้น
เอาตัวใหญ่
แม่น้องเมยไปขายกะแลมแล้ว
ยกกระแป้งญาติก็มันบงกาเป็นมันเหงาไข่
เขาก็ว่าอยู่มันคายแม่เอ้ย
กระแป้งมันกาถ้ามันบงกามันก็ห่อเนื้ออากเนื้ออากอยู่
เดี๋ยวจงใหายลาวอยู่เนาะ ทำไมจะ
จะไปอยู่ยังในตรงกอไข่
สบายดีพี่น้อง
กับปลาแหละปลาแหละซิมดูปลาแหละ
ชิมนะ
แกะนี่นะคือบ่มีน้ำเอา
อยู่กลางคลองก็มีลูกกะ
เอามาอยู่ในเกาะนะเด็ก
เกิดในกอไข่
แม่สิขัวกับแป้งกำลังปิ่งปลาคอง
อืม
พอน้องเมยไปตึงแฮมื้อเช้านี่แล้วก็บ่ได้ขึ้นมาลุงขายมาแล้วฝากมานำเรา คุณแม่วอนก็เลยได้ไปขายกะแลมแทนป้าช่องใช้จะเผาป่าอยู่ปะ
ปลาแม่ไม้ ปลาไม่ไหม้ฉันยังไม่เสร็จ เธอต้องรอ
อันนั้นคือกระแปะเราจะคั่วนะแม่
พอดีงามเลยอันกระแปะมันก็ได้
เมื่อวานเท่าไดอยู่โต๊ะหนึ่งนะเกาะไข่
หักตัวใหญ่ยังมันไข่ออกเลยนะ
กะแม่นกำลังไข่ได้กระพรใส่พรใส่เห็นวันนะ
เด็กกอไข่อันพวกซุ่มๆในเทิงหัวหาดใหญ่นะก็มีแทนนั่นนะ
ไปแต่เก่า
อืมบอกกี้บนชูเฮาหลินน้ำนะเนาะ
ไม่ให้กอไข่ลาย
แล้วเทิงขึ้นไปนะ แต่ว่าน้ำมันหลาย
คันจะได้จุ๊บจุ๊บแต่หากนะมันขึ้นมาโอบในลำมันดิ
แต่เก่า
โอ้โห
เอาไปเดียวไปกับปั้มอยู่
แต่อยากไปหา
ไปกับช่องมือกอดหยวมเลยมันก็แล่นเอาบ่ทันมันแล่นลงน้ำนะ
ลองมือกอดเอ้ย
คันกอดได้อยู่ห่างๆนั่นลาย
เดี๋ยวถาปิงปลาแล้วขวดกระแปงแล้วก็จะกินข้าวพี่น้อง
เดี๋ยวมื้อหลังเอาไปไปหางมกระแป้งเนาะ
นี่โอเค
พูดก่ออยู่แถวตาดหินอยู่เทิงบ่เฮ้ย
ปิ้งหมูจ้า มาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องจ้า
เด็กก็เรียนทองคำนะ
ยังแต่อีแมงวัน
มีแกงหน่อไม้ทอดกระแป้ง ปิ้งหมูปิ้งปลา
แมงวัน
แล้วก็ทอดปลาอันนี้ที่เฮาไปกวดดังมาเมื่อวานนี้
แมลงวันนะ
ข้าวหุงจ้าข้าวสวย กินข้าวเด้
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
อ ขออนุญาตตั้งไว้จ้า
มามากับ
วันนี้เราไม่ได้มานะจ๊ะทุกคน
รัว คิดบ่เบิดเลยใบอุ่นก็เย็นนะมันฮ้อน
มาฮ้อ
เสียเขาหมดละปั่นสองปั่น
ไปตีมาละปัด
แฉให้เป็ดให้ไก่
ยายจะนั่งตรงไหน
นั่งนั่งตรงไหน
เดี๋ยวไอ้ตัวแค่บริกินซ้ำ
สบายดีอีกรอบพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
สบายดีพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
กินอะไร
กินปิ้งปลาไงคุณยาย
นี่นางโม
อืม
บ่ได้อยากดอก
อีแม่เอาบ่เขาอันนี้
อ้าวบ่อยากปลา
บ่อยากปากก็กินหมูค่ะ
อ่ะคือเฮาเขายังเบื่อเอ้า
เมื่อวานยังถามถึงปลาอยู่เลย
แม่พักปีกมันบ่ได้หยาม
แม่เราไม่อยากกินหมู
ตามไป
ยำกลับเถอะ
อย่าไป
กินยังมันจะโตนะ
ตามไปเช้ามากินป่าไปสิอยาก
เอาอีกเลย คุณยายไม่กินปลา คุณยายกินแกงหน่อไม้
บ่อยากให้กินกับแป้งค่ะ
กินยังไหม
เล็บหมู
หมูก็มี
กินกับข้าวเจ้าห่อนๆแซ่บค่ะ ก็แต่บ่ใช่ปะค่ะ
ปลาคาร์บมีบ่
แต่ยังถามเราบ่กินผักคะ
กูไปฆ่าปิ้งไก่มันนะเห็นแต่
มีบอก
มันเป็นแล้ว
นะครับปะมันคือปนเว้นขางเงินผู้นะแม่นวะนางจะหัวภัยประธานผู้
ของผู้
ป่งงามๆ
ของฟอผู้
เรามีบอก
ไปมื้ออื่นก็เด้อ
อืม
เอาไข่ปรุงแรกเอาบ่
ไม่รุ่นสิเอาผักไข่ไปหาแหลกผักคาเขา
ทานนั่นแหละเหรอมันเหม็นจิบนะ
ถอดใจไข่บ่เฮ้ย
อืมแซ่บเลย
เจ๊เจียวกะปิ
กูมักว่ะ
นัวนัว
พักเอียง
พ่อค้าเงินหมูเจ้าหันเด้
มันบอกว่า
ไปคอมาไม่ทัน
บ่เป็นหมู่เสี่ยว
เอาเสี่ยวบ่
โอ้เสียบว่ะอ๋อ
อืมเอาก็บ่ฮู้เนาะก็เดี๋ยวเอาเป็นหมูกัน
เอาเป็นเสี่ยว
มาเดี๋ยวเอาเป็นเสี่ยวกัน
ยังมาปะ อืมราคาเงินเฉียวค่ะ
ไปแห่ขึ้นไปได้
แอบเอง
มันไปแห่ขึ้นไปได้
ลมผัดมาหม่วงหัน
แห่ไปโอ้ย
มาเป็นส่วน
เบิ่งเสียงแกงหน่อไม้
ถ้าแม่นตามแคมหงแล้วเนาะไม่กินน้อยหนึ่ง
แกงหน่อไม้ตอน
มันไปหาแต่
ในบ้านในชวนนะมีแต่ตะปูที่ใหญ่เท่ากับปั้น
เอาคิดว่าบ่มีเออรอชวนเราไปหามื้อเช้าเราบ่ออก
หลายหลายตะปู บอมันบ่ทันพอซับมันเป็นอันกระปูกระปิที่ใหญ่เลยกำลัง
ปลาทำไมออกเยอะไป
ยายรุ่นก่อขางคอกเจ้าเจ้าก็หดน้ำเสมอแน่
มันโง่ขึ้น โอ้ยผ่านเหวเหรอ
ก็เปิดน้ำใช้มือละหาที
ทรายมันบ่ถึงจิแม่
มันก็ออกนอกแล้ว
ใช่ไปซื้อนอก
ฮะ
ได้เกาะน้ำในหัวเต็งเลยนะมันเคยออกก่อน
ออกแล้ว
บ่คันเอาหดน้ำมันซุ่มมันก็ออก
ทำไมเลี้ยงนอกกันนะคันจะโหดนะ
อ้าวบ่ฮดกับมันสุ่มกับกูฮดเฮ็ดได้น้ำอ่างอยู่แถวนอก
กินข้าวไว้นั่นบอกกันบอก
บอกว่า
แล้วก็ทำไมเลี้ยงนอกมันมักออกเลย
ก็หากมันดุเลย
ฮะ
มันก็โบดนะ
โอ้ยมันออกไปกินเนาะ
จักกระขวนะ
ทอดจ้าทอด ทอดปลาคือกันแม่
ปลาหมึก
มีแต่ปลาทั้งนั้นหรอกค่ะคุณยาย
ปลาก็อิ่ม
กินตีนไก่ตีนหนึ่งครับ เมื่อตลาดได้ตีนไก่ช่องตีน
ไม่ได้หนัง
เอา
ทอดอาหารกินว่านตีนหนึ่งวันนี้มากินเช้านี่ตีนหนึ่ง
กินตีนไก่
มือละตีน
ข้าวละตีนเฮ้
ก็กินแนวเนาะ
อันนี้ทอน
แม่นอยู่นะ
กินเปียงไก่ปะคะเมื่ออื่นกินเปียงไก่
อืมกินไปฮะ
เดี๋ยวลุงบ่ปิ้งไก่ขายบ่
เปียงเลยเหรอ
นี่
คืนนี้กิน
แซ่บจ้ะ
มื้อแรกมันได้สิครัวแม่นมื้ออื่นจังหรอก
เมื่อคืนกินอึ่งสามโต
เอามาใส่ไหม
โอ้เพิ่นบ่กินที่เขาเพิ่นร่อย
เลยชื่อ มาแต่ปักช่อง
เฮากินอึ่งเฮาปลุกไอ้พวกเข้าเฮาไป
อย่าบ่กินอื่น
อืม
เนี่ย
เด็ด
แม่เป็นบะโลกมันอยากกินอึ่ง
บ่ดอกกินร่อย
อยาก
เป็นแบบ
อืมเพิ่นว่า
เพื่อนจะมีแต่ตอบว่าได้ไหมอยาก
จักจัด
แม่นอยากกินเทื่อนึงหั้นแล้วแล้วก็พูดได้อยากเลย
จักจัด
ตอนนี้เราต้ม
ต้มใส่ต้ม
ตุ่มเออ
ปลาเราต้มเต็มกิน
เฮ็ดได้หมอเนี่ยทางเขาฝนตกเลย
ชื่อโลหนึ่งโลละแปดสิบ
เพื่อนมันตกทางผม
ตั้งเนื้อ
ฝนแห้งพวก
มีแต่อึ่งอันนั้นนะ
คือบางอย่าง
มีแต่อึ่งอย่าง
อืมมันพลอยเอออย่างมันบ่หยาบ
ฝนตกทางถาบทองทอง
ต้มชั่วอะไร
อืม
ป้าห่อตัวนี้เด้อปะรุ่น
มัน
แถวตาแคบ
บันหมูเฮา
อืมเขาบ่โทรหาอีก
ฮอนดามันอยู่ภูมันสิไม่อึ่งหรอก
นี่แล้ว
อืม บัตรฮอนด้ามาบ่อึดอื้อ
อยู่พูไปพูเลยเนี่ยอึ่งลาย
บ่แม่นเฮ็ดออกน้ำหรือบ่อะ
บ้านอีหยัง
อืมเป็นคนอ่อนใช่ไหมกะบ่อื่นเฮอ
แล้วก็เฮ็ดนั่นแล้วก็ดอกกระเจียว
อืม
ประเทศอื่นมาแล้วก็ได้
เออดอกกระเจียวออกแล้วก่อน
แซ่บ
แค่อื่นมาไม่ต้องเดียวเลย
จิ๋วมันอืมไม่ทันแกงมาใหม่เสร็จ
เปลี่ยนใช้เฮ็ดบดอ่อนเนาะ
เฮ็ดดอกกระเจียวข้าวนั่นเท่าแกงแสนจะวายแสนแสน
ที่สุรินทร์ออกอะไรออกแต่เฮิงแล้วดอกเดียวนะโคตรโตมันออก
กดกดตกมันออก
แล้วเข้ามันนะ ดินสุ่มวะ
เขาปลูกไว้เลยในบ้านมันบ้านโจกนี่จะปลูกไว้
เขาเริ่มเก็บเขาหัวได้มันงัวควายกินมันดับหมดเลยดอกกระเจียวนะเห็นปลาลานน่ะแจะหัวแล้วก็อิ่มแล้วน่ะ
อืม
เนาะ
ที่จะเขาปลูก
แล้วอันนั้นมันหลักไว้มันติดอยู่ในแจะหัวยังบ่ได้เห็นเลย
เพราะว่าเดี๋ยวอันตัวนั้นตะกี้มันเข้าป่าแล้วก็อันนั้น
แล้วไปขุดมาใส่บ่
บ่มีบ่อนพังชวนเฮานะคันเอาเขามาพัง
บ่จังมันเกิดของเราเดี๋ยวเราก็เฮ็ดของออกมา
พังกับหัวกิน
งัวก็กินดอกกระเจียวเนาะ
นี่นะถือว่า
พวกเสริมจะบ่ได้ยัง
อืม
ไม่คูณกินบัด
มันแห้ง
โอ้ยโล
ปีนี้แล้งแห้งอะลีแมงขนูนก็บ่มีจัก
เจ้าไปเบิ่งว่าน้ำน้ำคลองทางหนองคายทางนั้นน่ะทางแห้งเบิด
แม่ยับเอาละบะ บอกกินนะ
โหเนาะ
มันแล้วก็จะโรยน้ำ
นี่จะกินทรายแถวกลางมันน่ะย่างมันไปก็ได้คลองน่ะทางทางหนองคายทางนั้น
เชิญนั่งค่ะ
กินไหมปลาหมึกคุณยาย
ข้าวคืนเฮ้ย
จ๋า
อีแม่ป่าทะเลเลยนี่
แล้วว่ามีแต่ปลากับปลาค่ะ
มัน
อืมปลาหมึกนะเราเหม็น
เหม็นแล้ว เอาเลย
ข้าวเดียวหมดอย่าใจ
อืม
มาพี่น้องกินข้าวเว้ยลม
ที่เขาก็ยังบ่กินนี่ลง
เดี๋ยวอากาศก็ร้อนพี่น้องมันแดด
ล่มกับล่มฮ้อน
หมูกับเหม็น
อีแม่เว้ย
ปลาดีแซงเลยเนาะยังก็บ่กิน
โดนกินเหม็น
ชมแล้วก็เป็น
คุณยายเป็นโรคเบื่ออาหารจากคุณยาย กลับไปกินมะม่วงเถอะ
กินกับมะม่วงซุปผู้แล้วเนาะ
เราอยู่ก็มีแสงไหล
ม่วงเบิดเลยเชียว
อยู่ที่ยังห้างของม่วงฮะ
อิหยังก็เหม็นเห็นอิหยังก็เหม็น
ไม่ ดื้อออกมาฮะ
เห็นเห็นหมกม่วง
แทงก่อน
โอ้บ่ตอดออกมาไว้
ก็เป็นบ่
ปลากับกิน
บ่แม่นละแพ้ท้องบ่
อากินจะไปเอามะม่วงอยู่อยู่เที่ยงแม่มาหาแม่ใหญ่เด้อมะม่วง
หมูกับบ่กินอีแซงกับ
อิหยัง
ซุป
ตำมาแกงหายไปแล้ว
บ่าเพราะว่าข้าว
อืม
บ่เฒ่าบ่อยาก
ไป
ไปมานะไปสิไปใช่
เขามาหาเจ้าทำไม
เดี๋ยวไปเลยไปทางใด
พี่เด้ อ
อยากสิไป
เร็วนี่
บ่แม่นไปหาผู้แปลงใดบ่
คือว่าไปทางสบุงเลย
ว่าอยากไปไหนก็ไปโลด
เออเด้อเด้อกับบ่เด้อบ่
บ่สนใจดอก
บ่ถามค่ะเธอไปหาผู้แปลงใดโง่มาอีก
อืม
มีคน
อืมแถวบ้านมันจะบ่ก็
อืม
จักแล้ว
ผู้ใดเนี่ย
แต่ใจ
อีช่องเขาบอกใจ
อืมเขาว่าเห็นหน้าแล้ว
แม่เรามาซื้อเห็ดน้ำแจ่วบ่เจ้า
อันนี้นัวนะ
บ่มีใคร
แต่มันสิออกกลิ่นไข่แต่มันบ่ได้
ขายเบิดเลยแต่เช้า น้อยใหญ่เก็บแม่นเบิดผ่านไปหลายเทื่อ
เป็นมือเรียนต่อเลยมาเนาะ
ว่านี่แหละนี่มึงใช่เก็บเนี่ย
มูนเอานี่
อืม
นี่หยัง
เบิ่งเถ่าเต็มเนี่ยเมื่อคืนเขาเลยเก็บเมื่อจนมันเถ่า
เอา
โอ้ยเฮาปกเอาไปขายเนาะก็แล่มก็เฮาบ่เก็บไป
อืมไข่พี่น้อง
เออมันก็ว่าได้
บ่ได้ก็เก็บไปทงหนึ่งสองทง
เฮานี่หาแต่ไข่
ของเฮานะมื้อละมื้อละสองถุง
มีคนเข้ามาเนี่ย
อืมขายน้ำเบิ้น
ถามเราบ่จักลากิน
เดี๋ยวไปช่วยจะกระป๋าบ่เดี๋ยวจะกระป๋า
จักลาสิกินกันยังเราอะ
อันนี้ใช่ไหมต้มข้าวเปียกบ่มาแล้ว
ชอบมึงเนาะ
ต้มข้าวเปียกข้างในน่ะ
แกงหน่อไม้ก็กินบ่ได้
แพ้เฮา
เจ้ากินอยู่มื้อนั้นน่ะ
ก็บ่ถือหม่วงออกมา
นั่งนั่งเอิ้น
มึงวางให้มาเท่าเด้อเฮ้ย
แม่เป็นจานกับปลา
นี่ได้ลืม
มึงวางให้เรานะ
โอ้ยเขามาหากันยังอย่างเมื่ออยู่นะ
จานกับปลา
ปล่อยไว้เรือใจ
จานกับปลา
เขาเอิดแบบแบบมันยังบ่เข้ามาเถอะ
ปลาแล้วก็หมู
ถูกยังบีบแกะสิอีกนำเข้าไป
เขาอย่างว่า
เขาบ่เคยมาแม่นบ่เขาคิดว่าคนละ
อืม
หาเขาเขาจะเอาคือบ่เลียวเบิ่งก่อน
เตียงคนละหน่วย
เขาหากำซีมาในหมอนนี่
โอ้แสดงว่าเขาบ่ฮู้จักอำมาลาเป็นน้องยายรุ่นแสดงว่าเขาบ่ฮู้ว่าเป็นญาติกันบ่
ไป
ลูกชิ้นลูกชิ้นระบาดเรือ
เนาะ
อืมเขาเมื่อตลาดเมื่อวานนี้พระจันทร์มานั่งเฮียงเลยเนาะจันทร์นั่นเถอะวัน
เป็นยังไง
ชื่อเขาจะชื่อเขาเนาะที่ขายบางกะลามชื่อจอยเขาแน่พุ่นนะเจ้าอยู่บ้านกกจานบ่พุ่นอ้าวทางอันพระจันทร์บ่ทางว่านี่มีรู้จักบ่อันแรกก่อนหาไปเบิ่งหมอลำนั่น
เออ
เออ เอ๋จังไม่เคยเห็นเฮ้ยได้เบิ่งหลานเลยคือคนบ้านกกจาน
เขาบอกกับเจ้านะ
ตัด ตัดผมเนี่ยนี่จะตัดนะ
อืมเจ้าก็บอกที่เจ้าเคยไปอยู่พุ่นเคยมาพี่
พวกเราก็อยู่บ้านกกจาน
เอาไปจะเอาเบิดหนึ่งเอาหนึ่ง
บ่เกี่ยวบอก
เออฮ่าฮ่ากับแป้งตัวใหญ่หรือกระปูอ้วน
บ่มีดอก
ต้นย่อยเลยค่าย
ใช่ข้าวลูก มันไม่ใช่
เบิ่งใจตัวปูเนาะ
มันบ่มีก็ยังว่า
ไข่อยู่เทิงผู้ทำ
แม่
เจ้าบ่เคยเห็นบ่
จักแล้ว
เอามันไข่ไก่
อีหยัง
จะอยู่จนเฒ่ากระแป้งมันบ่มี
กระปูมันมีตัวปูตัวปู
มันไม่ใช่มั้ง
ตัวผู้
นี่ตัวแม่
อืม
แม่นบ่
ปานสิเคยเห็น เออก็เบิ่งเนี่ยนะ
นี่แต่นั่นนี่กับแป้งนะ
กัง
มันไข่สุดโตแล้วมัน
เออ
กังมันไข่
บ่ได้
ใครอยู่คูโต
กับเปิด ไข่มันเนาะ
มันบ่ได้มีอันคือกระปูได้มันมีตัวแม่เบิด
อืม
อืม
เออเนาะข้อยก็บ่ได้สังเกต
อืม
เจ้าเคยเห็นตัวผู้เถื่อ
อืม
ปวดหาแล้วก็ไปซื้อ
บ่เนี่ยมันเป็นได้ทั้งตัวผู้ตัวแม่
อืม
นั่นบอก
มันมีนะ
ผสมพันธุ์ ผสมพันธุ์เอง
บ่เห็นบ่ปลาการ์ตูนน่ะ มันตัวผู้ตัวแม่ตัวเดียวกัน
คิดว่ายังหลายเดี๋ยวพวก
อย่ารีบไปทำนี่
ไม่ได้ซักผ้า
จักเสียอย่างพี่น้องมันฮ้อน ไปเล่นน้ำเมื่อวานก็เล่นน้ำตากแดดจนหน้าดำเบิด
มื้อนี้เขาสิเล่นน้ำอยู่ในโฮมก็
จนเป็นตุ่มเป็นหยังแบบ
ถ้าเป็นวัด
แล้วก็ว่าคอยเป็นตุ่มอิหยังยังมาแรงมา
มาแล้วมันคัน
ป้าเป็นผื่นจนเต็มค่าให้ตุ่ม
เล่นน้ำตากแดด
ห้าบคัน
แดงๆ
จะพอจะต้อง
น้องทามนะมาหอดแล้วก็อาบน้ำแล้วน้อยหนึ่ง
นอน
สลบไปเลย
นอน
เมื่อย
เขาวแรกมันก็บริกินแล้วค่ะมันบอก
กิน
บ่ได้น้ำจากแดดเหนื่อยได้ดอก
กินคือกินหมอ
กินจนค่ำ
ไปน้ำคือจนเพียบ่
ยอมรับว่าแดดโอ้
เธอไปดินหนังเพลียเด้
ปีนี้แดดอันนี้เนาะแรงก็แรง
คน
แมงขนูนก็บ่มี
อืม
ฝนก็บ่ตก
โอ้โหแต่สิไป
ไอ้วัน
แล้ว
ตัวเลขที่หาบ่มีในไข่นี่อันแก้อันกระดองออกมา
นี่แหละฝนตกใบมะขามโป้งบ่แล้วใบมะขามกับบ่โป้ง
มีบ่
อยู่เนาะ
จะไปโรงเรียนตอนแรกมาเยอะ
อ๋อ
เสือเขาเล่นน้ำสองคนเนาะอะไร
อ่ะ
เอาคุณยายลงแม่จะห่อนอยู่ไหม
ลอยอ่าง
เลยเขาบ่ไปน้ำมันเสีย
อืมเรื่องที่แบบ
มันจะได้หนาเฮือนน่ะ
ลงอ่างเล่นน้ำทะเลเนาะ
เนาะ
ทอดปลาหมึก
เขาอยู่เฮือนในหน้านะเขาขึ้นแล้วเพราะ
อะไรนะ
เขาย้ายเขาเป็นเฮือนบ่แม่นบ่เขาอยู่เขาเป็นเฮือนดินในทางโรงเรียนน่ะ
เบิดแล้ว
เออเออ
เขาเงียนใจ
โรงเรียน
เขาขายเขาขายเฮือนให้อย่างนั้นเด้
บ้านนอนปังเขาได้น่ะ
เอาเพื่อนอยู่บ้านนะเขาคายปะ
ขายให้ลูกกระป๋องให้เขาจำเขากลับมาเฮ็ดเฮือนอยู่โรงเรียนบ่
อืม
อืม
ไผมาเฮ็ดโรงเรียน
ลูกคนนั้นนี่นี่เด้
ประมาณ
ลูกปตาทอง
โอ้ยพี่น้อง
เออลูกเขา
หมอยังบ่เฮ็ด
มาฮอนี้ก็สิได้ขออนุญาตลาก่อนค่ะเนาะขอบใจผู้สุขุสุคนที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเฮาเด้อเนาะ
เอามากับข้าวคุณยายอะ
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะ อืม
กับข้าวคุณยายมาเลยคุณยายอะ
ไปพี่น้อง
ม่วงสุก
กินข้าวกินข้าว
สบายดีเด้
มาเด้อมาเด้อ
อเอาแม่กินบัดนี้สมใจ
เด้นี่เอา
อ่ะอ่ะเอาเว้าในวัดแน่
เว้าแน่วัน
วัดเว้านั่นแน่
เขาเอาไป.